รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คน
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงจนทำให้ทุกท่านถูกใจนะครับผมวันนี้ผมกลับมาแล้วครับผมพร้อมกับรถสีขาวๆจั่วๆรถเจ้าสัวหรือเปล่านะครับผมเพราะมันคือรถอะไรครับผมใบพัดขาวน้ำเงินจะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้ BMW กับ รหัส G30 หรือ Series 5 นะครับผมแต่ความพิเศษที่เข้ามาอยู่ในช่อง Smart Car ได้เพราะว่ามันต้องสวยจริงสวยจังแล้วก็ต้องถูกใจถูกจริงนะครับผมเดี๋ยวพาเดินชมรอบรถไปเรื่อยๆนะครับผมว่าเป็นรถสีขาวแหม รถสีขาวนี่ ที่ทราบกันดีนะครับผมคนไทยจะออกรถเนี่ยนึกอะไรไม่ออกเอาสีขาวไว้ก่อนนะครับผมเพราะเป็นสีท็อปฮิตของตลาดของคนไทยจริงๆนะครับผมคันนี้มากับรหัส 520D นะครับผม เป็นรถดีเซลอีกแล้วนะครับผมที่สำคัญนะฮะความพิเศษของคันนี้ที่แตกต่างกว่าชาวบ้านเขามันคือตัว Luxury Line นะครับผม เนี่ยผมมันคือ G30 ใน เวอร์ชัน Luxury Line ก็จะเป็นระบบ Keyless นะฮะมือล้วงเข้าไปปั๊บประตูปลดล็อกให้เลยที่สำคัญที่แตกต่างกว่าชาวบ้านเขารุ่นนี้นะฮะซีรีส์5นะฮะ ประตูดูดครับผม เห็นไหมครับผม ปกติ จะมีแต่ซีรีส์7กับ S Class นะฮะแต่นี่ซีรีส์5ทำประตูดูดครับผมเรียกได้ว่าพิเศษจริงๆคันนี้นะครับผม ในตลาดนี่มีน้อยเพราะว่ามันตัวคือตัวอย่างที่บอก Luxury Line นะผมสำหรับใครที่ชอบความหรูหรา Luxury เข้ามานั่งคุยกันในรถกันดีกว่านะครับผมต้องบอกว่า BMW นะครับผมหลังๆประเทศไทยเนี่ยก็มีลายการผลิตที่ ในเมืองไทยเองนะครับผมแต่คันนี้ความพิเศษของเขาก็คือเป็นตัวประกอบนอกทั้งคันนะครับผมนำเข้าโดย BM Thailand นะฮะเป็นรถศูนย์ไทยนะความเนียบความ option ต่างๆที่ให้มาก็เลยจะดูพิเศษกว่าชาวบ้าน ด้วยความที่เป็น Luxury Line แล้วมันก็ Luxury จริงๆ ซีรีส์5นะครับออกห้างใหม่ๆตอนนี้เกือบ4ล้านได้นะฮะ คันนี้ก็เป็นรถแค่2มือเท่านั้นไมล์น้อยๆครับผมสำหรับเครื่องดีเซลนี่ถือว่าน้อยมากนะครับผม 150,000 กิโลเท่านั้น เหลือกิโลให้คุณวิ่งกันอีกแบบล้นๆนะครับผมอย่างที่บอกทราบกันดีดีเซลนี่เป็นเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนนะครับผมก็ใช้กันแบบ เป็นล้านกิโลพูดง่ายๆคุณบำรุงรักษาดีๆดูแลของเหลวมันตามระยะเนี่ยผมว่า มีระยะการใช้งานกันเป็นล้านกิโลสบายๆด้วยความที่เครื่องยนต์ของเขาเนี่ย ดีเซลเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ใน รถที่ใช้งานหนักนะครับเพราะรถจากเครื่องจักรอะไรพวกนี้ใช้ดีเซลหมดเลยอันนี้ก็ ยุโรปนี่กำลังฮิตมากเอาดีเซลมาทำเป็นรถเก๋ง พัฒนาการเก็บเสียงเครื่องยนต์ต้องบอกว่าผมสตาร์ทรถแล้วนะฮะเนี่ยดูรอบเครื่องนะเป็นดิจิตอลนะฮะ ก็เสียงเครื่องยนต์เนี่ย ไม่มีเข้ามาในห้องโดยสารเลยไม่มีเสียงรบกวนเลยนะผมความพิเศษของเขาก็คือเป็นรถ ไมล์น้อย 150,000 กิโลถ้าเกิดเทียบกับปีเขาปี 2017 นะครับผมแล้วก็เป็นรถ2มือภายในเดิมสวยดูเบาะเลยครับแหมสีพิเศษด้วยนะครับผมเนี่ย หนังทุกอย่างยังตึงเปรี้ยเลยนะครับผมแหมนึกว่าหนังสาวที่ไหนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมนี่นะฮะคู่มือบุ๊กเบิกยังอยู่ครบนะฮะข้างหลังนี่ครับผม นะฮะสีขาวภายในน้ำตาลนะฮะก็ให้ความเป็นผู้ดีความเป็น luxury หรูหรานะครับผมระบบการทำงานฟังก์ชันของเขาเนี่ยก็ต้องบอกนะฮะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือ รถยุโรป BM Benz โฉมปีใหม่ๆเนี่ย จอ command เขา ระบบมัลติมีเดียของเขาเนี่ยต้องบอกว่าแหมไม่เป็นสองรองใครแข่งกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์แล้วนะฮะรถในหลายค่ายก็แข่งกันเกี่ยวกับความสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องโดยสารนะฮะนั่นก็คือระบบ Entertainment ของเขาเนี่ยครับผม นะฮะควบคุมง่ายนะฮะถ้าเกิดใครเล่นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเป็นเนี่ยก็ สามารถเล่นพวกนี้เป็นนะฮะผมสามารถปรับเปลี่ยนเพียงใช้จอตัว iDrive ของเขานะฮะมีเมนูบอกชัดเจนใช้งานไม่ยากครับผมเล่นโทรศัพท์มือถือเป็นก็เล่นพวกนี้แป๊บเดียวก็เป็นแล้วครับผมเพราะหลักๆในชีวิตของเราเนี่ยก็คงใช้อยู่ไม่กี่อย่างฟังเพลงนะฮะอาจจะดู เกี่ยวกับตัวรถหน่อยนี่นะครับผมก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้นี่ driver profile ก็ driver ที่1นี่มันโอ้โห มันลึกฮะถ้าเกิดจะให้อธิบายทั้งคลิปก็คงจะไม่หมดเกี่ยวกับเทคโนโลยีเขาก็เปรียบเสมือนเอา โน้ตบุ๊กหรือ Apple iPad คอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งเอามารวบรวมเอาไว้ในรถเพื่อความ สะดวกสบายในการคำนวณต่างๆไม่ว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่วิ่งได้อีกกี่กิโลในการติดต่อสื่อสารฟังเพลงดูหนังนี่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถใหม่ๆเนี่ยเขาแหมพัฒนาไม่แพ้กันและ BM Series 5 G30 นี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่ไม่ยอมแพ้ใครพัฒนาออกมานะครับนะดูแค่ จอเรือนไมล์นี่ก็สวยงามนะฮะไฟ Ambient Light สวยๆนี่ฮะแบบนี้ครับผม ก็ เรียกว่าสุดยอดฮะระบบการขับขี่อย่างที่ทราบกันฮะรถรุ่นใหม่ๆก็จะมี Sport Comfort Sport Plus Eco Pro ก็คือประหยัดน้ำมันมากนี่ฮะเราลองกดเข้าไปนะครับผมเนี่ยฮะ มันก็จะเปลี่ยน เป็นแบบ Sport Sport Display ลองจิ้มดูสิครับ นี่โอ้โห มีบอกเลยครับ power การ torque ของเขานะครับผม นี่คือสิ่งที่ G30 ให้มากับคันคันนี้ ต้องบอกว่าเป็นรถไม่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน ไม่เอามาลงให้เสียราคาแน่นอนนะฮะวันนี้ Smart Car ตามสโลแกนรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงและคันนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบสภาพตามปีตามกิโลแล้วต้องบอกว่าถูกจริงๆนะครับผมนะฮะสมัยก่อนเนี่ยออกห้างเกือบ4ล้าน ตอนนี้เหลือไม่ถึงล้านแล้วครับผมสามารถครอบครองรถที่ โฉมเรียกว่า ใหม่ๆนะฮะไม่ตกยุคนะฮะคือขับไปไหนก็ไม่อายใครนี่ครับผมแหม ผมก็กดเล่นเพลินไปเลยนะฮะก็ต้องใช้เวลาศึกษานิดหน่อยแต่ง่ายๆการขับขี่ก็เหมือนเดิมฮะเข้าเกียร์เหยียบคันเร่งนะฮะเจอสิ่งกีดขวางก็เหยียบเบรกนะฮะมีระบบช่วยเจาะมีกล้องหน้ากล้องหลังครบอลังการงานสร้างนะครับผมนี่ดูครับผม นะฮะนี่กล้องนะครับผม จะมีบอกทั้งหน้าทั้งหลังนะพูดง่ายๆ นะฮะรถสมัยนี้ก็ แทบจะขับให้เราแล้ว นะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดของเขาคือเป็นเครื่องยนต์ twin turbo 2,000 cc 4 สูบนะฮะเวลาต่อภาษีถูกแต่ความแรงไม่ต้องพูดถึง 190 แรงม้านะฮะอัตราเร่ง0ถึง100 ประมาณ 6.6 กว่าวิ 7 วิไม่เกินนะฮะและการบริโภคน้ำมันต้องบอกว่าดีเซลเนี่ยไม่ต้องห่วงนะโอ้โหนึกว่าขี่มอเตอร์ไซค์เติมน้ำมันทีนี่ขับลืมนะครับผมก็ใครที่หาอยู่นี่ผมบอกว่าพลาดไม่ได้จริงๆกับ G30 นะครับผมออกห้างใหม่ๆตอนนั้นเนี่ย 3-4 ล้านนะฮะตอนนี้เหลือไม่ถึงล้านแล้วใครที่หาอยู่ได้สีขาวสีตลาดด้วยภายในทุกอย่างยังสวยเดิมนะฮะม่านเมินหลังไฟฟ้ามีครบตาม Luxury Car นะครับผมกดปั๊บเนี่ยขึ้นแล้วครับผม นี่คือความหรูหรา Luxury ที่ให้มาที่ใครที่ไม่ชอบรถไซส์ใหญ่มากนะฮะ ที่สำคัญอย่าปิดประตูแรงฮะเดี๋ยวเขาหาว่าประตูไม่ดูดนะครับผมนี่ครับผมมีไฟโชว์นะฮะ Luxury Line นะครับผมนะฮะใครที่ไม่ชอบใหญ่มากคือขับเองได้แล้วก็ดูไม่เกะกะเลอะเทอะกว้างขวางเนี่ยแบบซีรีส์7เนี่ยก็ต้องเป็นซีรีส์5เป็นรถ Family Car ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะฮะใช้กับครอบครัวเล็กๆพ่อแม่ลูกนะฮะลูกสัก2คนนะฮะ หรือใครที่จะเป็นหนุ่มโสดแล้วกิ๊กเยอะซีรีส์5พอแล้วครับผมไม่ต้องถึงซีรีส์7เวลาต่อภาษีแพงนะซีรีส์5ก็หรูหราแล้วครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่เชื่อเหลือเกินว่าใครที่ได้ไปจะ แหม คุ้มค่าเงิน นะครับผมกับสภาพกิโลประวัติ option ที่ได้มา Luxury Line นะครับผมนะฮะ Luxury ก็ต้องมีม่านข้างนะครับผมม่านหลังก็มีแล้วนะครับผมก็ คุ้มค่าราคาประหยัดอีกแล้วนะครับผมคันนี้ ก็ใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนี่คือความเดิมของซอกน็อตประตูของเขานะครับผมรวมไปถึงตอนท้ายทุกอย่างมาสมบูรณ์จัดสมบูรณ์จริงๆคันนี้นะฮะโฉม body เขาก็ยังร่วมสมัยไฟท้ายไฟหน้าดูสิครับ นะฮะ อันนี้ไม่ได้เปิดนะครับผมว่าแล้วผมพาไปชมห้องเครื่องดีกว่าว่าสวยใสแค่ไหนกับรถที่ไม่เคยเฉี่ยวชนไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามารับชมความเดิมของห้องเครื่อง G30 BMW 520 Diesel Twin Power Turbo นะครับผม แหมได้คำว่า twin มานี่หมายถึงอะไรครับมากกว่าหนึ่งฮะเพราะฉะนั้นนี่ทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับผมแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือความเดิมของเขาดูสิครับความสวยเดิมนะฮะ เลขตัวถังนี่ยังคมชัดนะครับผมดูสิครับ แห้งๆนะฮะนี่คือเครื่องยนต์ดีเซลที่ผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ 150,000 โลนี่ถือว่าน้อยมากนะครับผม ดูสิครับ ไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันนะฮะ สีสันนี่เต็มจริงๆนะใครที่หาอยู่นี่พลาดไม่ได้จริงๆนะครับผม ถือว่าเสียโอกาสจริงๆนะฮะเพราะว่ารถในตลาดเนี่ยอาจจะมีเยอะแต่สภาพนะฮะมันวัดกันที่สภาพแล้ววันนี้ผมมาเปิดในราคาพิเศษจริงๆนะครับผมตามสโลแกนรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงคันนี้เชื่อเหลือเกินว่ามันคุ้มค่าราคาประหยัดอีกแล้วว่าแล้วไปลองนั่งลองขับกันดีกว่าว่ามันแรงดึงหงายหลังหรือเปล่าไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามาทำการทดลองขับนะฮะซีรีส์5ต้องขับด้วยตัวเองนะฮะจริงๆจะมีคนขับนั่งก็ได้นะฮะเพราะว่าเป็นรถ Luxury Car หรูหรานะครับผมไม่แพ้ซีรีส์7 E-Class S-Class เช่นกันนะครับผมก็นี่คืออีกหนึ่งฟังก์ชันที่เขาขึ้นมานะฮะรถหลายๆรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีระบบ Auto Hold นะครับผมก็ความหมายของเขาก็คือเวลาคุณติดไฟแดงเนี่ยนะฮะเข้าตัวนี่ขนาดผมเข้าเกียร์ D นะฮะรถไม่เคลื่อนไปข้างหน้านะครับผมเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าโหมด Auto Hold นะฮะจะช่วยให้คุณ เวลาติดไฟแดงเนี่ยเข้าเกียร์ D แล้วไม่ต้องเหยียบเบรกนะนี่เท้าผมก็เอาออกจากเบรกและคันเร่งนะฮะมันก็จะโฮไว้ให้เราพอเราแตะคันเร่งเมื่อไหร่เนี่ย รถก็จะวิ่งออกไปข้างหน้าทีผมจะลองแตะดูนะครับผมแตะเบาๆนี่หลุดแล้วครับผมนะฮะก็เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่เวลาติดไฟแดงไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ N เกียร์ Parking นะครับผมก็เข้าเกียร์ D อย่างนั้นแหละครับแค่จอดให้สนิทเหยียบเบรกปั๊บปล่อยเท้าออกรถไม่ไหล เรียกได้ว่าเป็นการ safety ด้วย แล้วก็เป็นการช่วยให้ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ไปเปลี่ยนเกียร์มาในบ้านเรากรุงเทพยิ่งใครขับในช่วงรถติดๆเนี่ยเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวติดไฟแดงเดี๋ยวรถขยับเนี่ย นะฮะ ทำให้เมื่อยครับผมก็ใช้กดโหมด auto hold มาก็จะโฮให้เราเลยนะครับผมความแรงไม่ต้องพูดถึงครับผม นุ่มนวลจริงๆครับผม นี่คือ วิวัฒนาการของ BMW ที่ให้มากับเครื่องดีเซลนะ balance camshaft ทุกอย่างเสียงเสริงไม่มีดังรบกวนในการขับขี่ สู้ เบนซินสบายๆที่สำคัญผมว่าแรงกว่าเบนซินด้วยซ้ำนะผมก็ทำยังไงก็ไม่รู้อ๋ออย่างที่ว่าที่ทราบมันเป็น twin turbo นะครับผม เมื่อมีเทอร์โบเข้ามา 2 ลูกเนี่ยนอกจากจะช่วย ประหยัดน้ำมันแล้วความแรงก็ดุดันตามเท้าจริงๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นรถที่ขับสนุกประหยัดน้ำมันนะครับผมสำหรับ Series 5 20D G30 นะฮะเป็นโฉมที่ร่วมสมัยนะฮะ body ทุกอย่างยังไม่ตกเทรนนะผมก็ รถสวยราคาประหยัดตามสโลแกนรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงๆนะครับผมและคันนี้เนี่ยเทียบสภาพแล้วผมว่าเกิน 90% นะต้องมาลองชมดูใครที่หาอยู่นะฮะพลาดไม่ได้กับ BMW 520d G30 2000 ดีเซล Twin Power Turbo 190 แรงม้า 0 ถึง 100 ไม่เกิน 7 วินาทีประหยัดน้ำมันเรียกว่าเติมแล้วลืมจริงๆนะครับผมใครที่อยากมาลองขับขี่ทดลองขับได้ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car นะครับผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car.